สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเปียกก็มาอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงสะพานข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งสปปลาวนะคะ อ่าเดี๋ยวป้าเปียกจะซูมเข้ามา อันนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็สวยงามนะคะ เห็นอาคารบ้านเรือนของพี่น้องนะคะ แล้วก็เห็นการเตรียมความพร้อมของแม่ค้านะคะ ในการที่จะขายอาหารที่นี่นะคะ เห็นแม่น้ำโขงใกล้ๆ สัมผัสกับแม่น้ำโขง แล้วก็ลมหนาว แต่ว่าตอนนี้ป้าว่ามันก็ยังไม่หนาวนะ มันแต่มันมีลมนะ ลมแรงอยู่แต่มันก็ไม่ไม่ค่อยหนาว ยังไม่หนาวนะคะ แต่ว่าลมแรงจริงๆ ก็เลยเก็บภาพมาไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ไหนๆมาแล้วมาถึงแม่น้ำโขงแล้วก็ขอถ่ายภาพ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ โดยมีคุณลุงเป็นนายแบบ มีคุณลุงเป็น คุณลุงทำหล่อๆหน่อยอย่าเคี้ยว อย่าเคี้ยวอาหาร เร็ว action หน่อยเร็ว อืม แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลย ป้ากำลังรออาหารนะคะ แม่ค้ากำลังทำอาหารให้อยู่ น่าจะไปกินที่ที่พักนะคะ เพราะว่ามัน เอ่อ ลมนั่นแหละนะคะ ลมมันแรงแล้วเราก็ยังไม่ได้ที่พักด้วยตอนนี้ อ่านะคะ มันก็ค่ำลงวันเวลาไม่คอยใครสาด้วยนะคะ ค่ำลงค่ำลงนะคะ อืม ดูลมพัดผมคุณลุงเป่าปิวแหว่งแหว่งเลยนะ ลมพัดปิวแหว่งแหว่งเลย ยังจะชวนป้ามานั่ง ป้าไม่โร แต่ป้าโบ ไม่โรแมนติกนะ แต่ป้าโบราณโบราณเมื่อสักครู่นี้ ทานกาแฟโบราณไปแล้วคนละแก้วนะคะ น้ำตาลจะพุ่งปี๊ดเลยแหละ พุ่งก็พุ่งไปก่อนมาสันวะ มาเก็บภาพไปฝากลูกสาว เก็บภาพไปฝากพี่ป้อยนะ พี่ป้อยก็อยากจะมาเที่ยวด้วยแต่ว่า ก็คือยังไม่สามารถมาพร้อมกันมาด้วยกันได้อะเนาะ เรายังเคลียร์งานอะไรกันอยู่ แบ่งงานกันนะคะ แบ่งงานกันทำ แบ่งงานกันเคลียร์ ที่นี่ก็ โอ้โห นี่นะคะ บรรยากาศแบบนี้แหละ อุดมสมบูรณ์จริงๆ <laughs> มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย เลือกอยากทานอะไรก็ทานได้เลยนะคะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ทำไมป้าเปียกไม่ถ่ายตัวเองบ้าง ไม่ถ่าย <laughs> ตัวเองบ้างล่ะวันนั้นดู โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปรับอาหารนะคะ มันน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเตรียมไปจ่ายค่าอาหารแล้วก็ไปหาที่พักเนาะคุณลุง คุณลุงไม่ออกมาอีกแล้วนะวันนี้ เราซื้ออาหารเข้าไปทานแล้วเราไม่ต้องออกมาซื้อซื้อของแห้งนะคะ มีเนื้อย่าง เอ่อเนื้อปิ้งนะคะ เนื้อปิ้งที่เป็นปิ้งไม้เป็น เป็นตองเป็นตองมีข้าวเหนียว เอาแบบง่ายๆ คือไม่ไป ไม่ไปเหม็นห้องนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย อยากทานส้มตำเหมือนกันแต่กว่าจะนั่งทานจะนานนะเนาะป้าว่า ค่ำแล้วรีบเข้าที่พักก่อนดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ พามาชมแม่น้ำโขง นะคะ